สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ สาม แท่งนะฮะ ก็ประมาณประมาณ สามพัน จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเล็กๆไปนะครับนะฮะ ก็ติดแนวเส้นจิตวิทยาของเราอยู่นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าจะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนยังไม่สามารถที่จะหลุดโซน over ขึ้นไปได้นะครับ จะต้องรออีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะครับ เขายังคงอยู่ในโหมดของการ พักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้อยู่นะฮะทำไมกราฟไม่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ supply effect นะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆ ที่เกิดจากการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบนะครับเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ในกรอบอย่างน้อยนะครับ ก็ยังคงติดแนวเส้นจิตวิทยาของเราอยู่นะฮะ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว สามสิบ กว่าแท่งก็ประมาณ หกพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้เขาบอกว่านะฮะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะไปไหนนะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าขอลงต่อนะครับ ขอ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 พักตัวต่อนะครับ ยังไม่ confirm ว่าอยากจะไปทางไหนนะครับนะฮะก็เพราะว่านะครับเขากลับตัวในโซนสูญญากาศเนาะนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับ ยังอยู่ในกรอบของที่เรียกว่า supply effect นะครับ ตรงนี้นะครับก็อยู่สักประมาณกึ่งๆเนาะสักประมาณ สองพัน จุดนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ ตามรอบสัญญาณที่เกิดนะครับ แต่ตอนนี้กำลัง เหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วนะครับ แรงลงก็จะไม่มีแล้วนะครับ เริ่มเริ่มพักๆแล้วนะครับ ก็กำลังมีโอกาสที่จะเข้าสู่โหมดของการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ โมเมนตัมฝั่งขาลงชุดนี้มีตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับนะตอนนี้ก็กำลังเกิดจากการพักตัวเล็กๆก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่า ก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้อาจอยู่ในโซนที่เรียกว่า supply zone อีกสักชุดหนึ่งก่อนก่อนที่จะมีการพักตัวนะครับ หากมีการเบรกนะครับจะเป็นการเบรกเพื่อจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้นะครับ หากเบรกแรงๆเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆทำให้กรอบการเคลื่อนที่ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ วางแผนนิดนึงเนาะนะฮะสำหรับ week นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่ามีการเบรกเพื่อจบรอบสัญญาณนะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆ ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะเลยไหมฮะมันจะมีไม่เยอะแล้วมีมีนิดเดียวเองทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างต่อไปนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขาอยู่ในโหมดของการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับนั่นก็คือการเบรกนั่นเองนะเบรกของฝั่งขาลงยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับ แต่ก็รอดูแป๊บหนึ่งนะฮะทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเพราะว่านะครับเกิดจาก supply effective นะครับทำให้แรงซื้อแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคงที่ทั้งปริมาณ volume และแรงซื้อแรงขายทำให้กราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนั่นเองนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ หนึ่ง ชุดด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นก็ยังไม่นะฮะยังไม่มี action ใด ๆ ที่เกิดขึ้นแต่นะครับ action ที่ ส่วนใหญ่นะครับตอนนี้นะครับ action ที่เหลือก็เริ่มนะฮะเป็นการกดค่าเงินดอลลาร์ให้อ่อนค่าลงนะครับ เรื่องของอ่า ตัวเลข จี ดี พี ประจำ quotation เนี้ยนะครับก็มีพรุ่งนี้ผลการคาดการณ์ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกกดนะฮะเมื่อค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกกดแล้วปัจจัยฝั่งทองคำนะครับยังถูกปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามที่เป็นอ่า real time นะครับเป็นเรื่องของ panic แล้วก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาทำให้ฝั่งทองคำนั้นยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับทำให้นักลงทุนนั้นเริ่มนะฮะเริ่มมีการสะสมทองคำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรอบนะฮะหนึ่งรอบสัญญาณส่วนนะครับปัจจัยฝั่งดอลลาร์นั้นนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวและก็อ่อนค่าลงรวมเป็นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินทำให้นะครับทองคำของเราส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะพักตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับอันนี้เป็นความเห็นนะฮะเป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับเรื่องของปัจจัยกระทบทั้งที่ประกอบกับนะครับนะฮะเรื่องของทางฝั่งเทคนิคซึ่งอยู่ตอนนี้อยู่ปลายเทรนแล้วนะครับดังนั้นอาจจะมีการพักตัวสักเล็กๆสักชุดหนึ่งก่อนแล้วกราฟมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนในการวางแผนในวีคนี้เราก็ได้วางแผนกันมาแล้วนะครับว่าเราจะหานะครับในโซนที่เป็น demand zone มากกว่าเพราะว่าอยู่ปลายเทรนอย่างน้อยลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะจ้องอ่าเป็นไปตามการเคลื่อนที่ของปัจจัยที่เกิดขึ้นส่วนปัจจัยที่เกิดขึ้นนั้นนะครับก็ยังส่งผลนะครับทำให้อยู่ทรงๆอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับดังนั้นการวางแผนในการเทรดเราจะรอเป็น demand zone มากกว่านะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ